ยี่สิบสามปีครับกับยี่สิบ ร้อยหกสิบแปดกับร้อยเจ็ดสิบสาม ความสดความห้าวอยู่ที่นักมวยจากจีนนะครับเซี่ยยู่หัง โอ้ย <laughs> ลูกอะไรครับแบ็คคิกหมุนตัว
ลอยละลิ้วปลิวละล่องตั้งแต่หัววันเลยครับเซียยูหัง วันนี้ดูครับมหาชัยจะดับความห้าวของเซียยูหังได้หรือเปล่า ยัง มองตาหาความในใจกันอยู่นะครับตอนนี้ ไปแล้วก็ฉากออกมาครับมหาชัย แหม่รอจังหวะกันพอสมควรครับยกแรก แม่แต่ว่าลุยทีนี้น่ากลัวครับเซียยูหัง โอ้โห
อืม
โห
แม่โดนไม่โดนนี่หมุนอย่างเดียวเลยครับ ต้องระวังครับลูกแบบนี้ นักมวยไทยนี่พลาดโดนมาหลายคนแล้วนะครับ โอ้โหเตะไปนี่ไม่สะเทือนเลยครับเซียยูหัง ดูร่างกายครับ
แข็งแกร่งนะครับนักชกจีนครับ ได้เรื่องของความสด โอ้ขว้างหมัดมาแต่ละทีนี้ต้องดึงหลบให้ได้นะครับมหาชัย
แม่แฟนๆ ได้ยินเสียงอาวุธนี่คลางฮือพร้อมๆกันเลยครับ ดูจังหวะครับ ความเก๋าของมหาชัยนะครับมีโยกมียั่วครับมีจังหวะสองศาสตร์เข้าไป นี่ครับนี่อย่างนี้เขาเรียกว่ายั่วนะครับโยกแล้วยั่วแล้ววางแข้งครับนี่ครับ คู่ต่อสู้จิตใจไม่นิ่งสมาธิไม่ดีโอ้ยเกือบก้านคอครับแม่ สวยงามจริงๆครับแข้งของมหาชัย
แม่ต้องระวังตัวดีๆนะครับเซียยูหัง
แล้วก็ไม่ถอยนะครับมหาชัยดูนะครับยืนปักหลักขู่ไว้นะครับ กรรมการก็ไม่มีสิทธิ์เตือนนะครับถ้ายืนแบบนี้
โอ้โหหมัดขวาครับอัดไปเต็มๆครับ เสียหลักด้วยนะครับ
กว้างๆออกหมัดตบหมัดครอสครับ มีเข่าลอยต่างหาก
โอ้โหเริ่มจะคึกอีกแล้วครับเซียยูหังต้นยก อ้าวยังไงครับยังไง
ไม่เกี่ยวนะครับลูกเตะลูกทีมนี่แม่ฝ่ายรับต้องป้องกันให้ได้ครับ อย่าไปชะงักครับ
เดินเบียดเข้าไปเหมือนเดิมครับ มหาชัย โอ้โห back kick ครับ แม่ลูกแปลกๆแกเยอะจริงๆครับเซียยูหัง สายหน้าไม่ถึงครับโอ้โหแต่ขวาหลังเต็มๆ แม่เสร็จ
ต้องระวังโอ้ยแม่ลูกนี้โดนนะครับ
โอ้โห
หมุนจนโดนจนได้นะครับขยันหมุนเหลือเกินครับเสียยูหัง
แม่เสียดายแกไปต่อยลมเยอะไปหน่อยนะครับเซียยูหัง ต้องมาเนื้อๆแบบนี้ครับ แม่เข้าไปเจอแข้งซ้ายอีก แม่เริ่มจะไม่กล้าเข้าแล้วครับรีรีรอรอแล้ว
อืมโดนไม่โดนนี่ทิ้งทั้งไหลเลยครับหมัดคอสหมัดตบของเซียยูหัง
<laughs> ต้องเดินครับ อยู่ที่นี่แม่อย่ามาเกียร์อาเกียร์ถอยครับ อ้าวแข้งคนละแข้ง โอ้ตบฮุกซ้ายสวยครับ แต่เสียวจริงๆครับเสียวมหาชัยจะไปโดนหมัดเหวี่ยง เหวี่ยงทีนี้ทิ้งทั้งไหล่ทิ้งทั้งตัวครับ
มหาชัยก็ประเคนหนักเหลือเกินครับทั้งซ้ายทั้งขวาครับ ร่างกายนี่แข็งแกร่งดีอยู่แล้วนะครับทางด้านนักมวยจีนเซียยูหังแต่ว่าความแม่นต้องเติมอีกสักนิดนะครับ
แม่ถ้าจะวิ่งไล่เลยครับตอนนี้มหาชัย ตอนนี้มาถอยอย่างเดียวเลยครับเซียยูหัง สดต้องบดเก๋านะครับแม่ แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นเก๋ามาเขย่าสดนะครับโอ้โห
โอ้โห วางขวาไปแต่ละดอกฮ่า ย่อก้มลง
เดินเข้าหานะครับแรงต้นน้ำ โอ้โหเจอมาซ้ายของมหาชัยครับกระเด็น ไปติดมุมครับ โอ้ต้นยกนี้ใครเป็นใครไม่ทราบนะครับเหวี่ยงกันอุตลุดนะครับ
ร่างกายดีมากครับแต่ว่าหมัดนี่ออกเป็นลูกตบออก ขว้างนะครับออกข้างๆ
นี่ครับไปครึ่งนาทีก็เริ่มจะแผ่วแล้วครับ เกียร์หนึ่งมันแรงครับสองสามสี่เริ่มจะเบา
อืมอืม อย่างว่าครับต้นหน้าแรกเลยครับมหาชัยก็มาเอาใจแฟนๆครับดูครับ
โอ้โห
แลกมาแลกคืนเหมือนกันครับไม่มีกลัวครับอ่า เตะให้รู้จักครับ เตะให้รู้จักข้าคือมหาชัยเอ็มยูเดนนะ โอ
โอ้โห
้ ยดึงผ่านหลบได้ครับแม่
แหม่ขนจมูกปลิวว่อนเลยครับลูกนี้ แม่ก็ไต่จนเหนื่อยเลยครับมหาชัย ยังโค่นเสียอยู่หังลงไปไม่ได้ครับ รอจังหวะแล้วครับมหาชัยโอ้โหขวา
ยัดเข้าไปแต่ละดอกเอาครับ โดนทุกเม็ดจริงๆครับตอนนี้นาทีนี้
อ้าวแม่แม่อย่าไปเผลอโดนหมัดนะครับ ยังแรงอยู่ครับหมัดของเสียอยู่หัง ลูกนี้ เสียหลักล้มลงไปเองครับ เป็นฝ่ายไล่ถลุงไล่ต้อนแล้วครับ มหาชัย แม่โดนหมัดหน้าตาแดงไปเหมือนกันนะครับมหาชัยเอ็มยูเดน
เริ่มดึงจังหวะหลอกเตะแล้วครับหลอกเตะหลอกถีบไว้
ฮุกซ้ายมาโดนครับหมัดหนึ่ง
โอ้ยหมุนอีกแล้วครับโดนจมูกโดนปากเต็มๆนะครับ แม่ดังตุ๊บเลยครับ
แม่อย่าไปล้อเล่นนะครับไอ้ลูกแบบนี้ครับ หลับมาแล้วหลายรายครับ ช่วงท้ายปลายยกครับ ช่วงท้ายปลายยกครับ ไม่เข้าแล้วมหาชัย เก๋าเขย่าสดครับ มหาชัยเอ็มยูเดนเอาชนะคะแนนเซียยูหังนักมวยฟอร์มสดจากจีนไปได้